สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู่ขู่สู่คนนะครับวันนี้ก็พ่อกันนะครับ ช่องฮ่องป่ง Channel ครับวันนี้มาครับยายหลอนนี่คือเก่าพี่น้อง ได้ต้มตีนงัวนั่นไหมเนาะเอามาจุพี่น้องต้มมาไปเปื่อยเลยเด้นะครับเอาขออนุญาตยกดูพี่น้องดูเบิ่งมันสิเปื่อยดีบ่ยายหลอนว่าสูตรนี้เปื่อยละลายในปากคนว่าพุ่นเอาเฮ้ยยกแข้งมาได้พี่น้องเอาซ้ำนี่ก่อนละได้มาสามตีนเนาะ
แม่น แม่น
เอิ้นสามตีนแล้วกันเนาะสามตีนแล้วกันพี่น้องนะครับก็เอิ้นหยังขาจอกมันบ่
แม่น บ่หนา
มันขาจอกมันบ่
บ่
อันนี้ตีนมันเลยเนาะ
ตีนเลย
อ้าวพี่น้อง <laughs> พี่น้องเด้อแจ่วขี้เพียคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อคมๆเลยเอาบัดนี้แซ่บๆนำกันผักกรอบๆผักโหระพาแล้วก็มีอันนี้พร้อมบักดิมฟ้าหรือบักดิมไหม้นี่พี่น้องแล้วก็ยอดมะละขี้นกนะฮะ
อืม
นี่น้ำซุปสดนำพี่น้องมาแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้าแม่จัดเลยเฮา
มักแตงพร้อมเนาะ
บักแตงพร้อมนี่พี่น้อง
มาพี่น้องกินนำกัน
ข้าวเหนียวร้อนๆเลยบัดนี้เอากินเลยแม่
ข้าวเหนียวฮ้อนกินนำกัน
สดเลยสดเลยพี่น้องก็
มา ต้องเว้าหลายยายห่างพี่น้องมา
เป็นเมนูมื้อนี้สูตรเด็ดเลยพี่น้องต้มไปเปื่อยเลยเด้อครับเด้อปกติมันสิแข็งอีเอาง่ายมันสิหยาบไปละสดเลยแม่น้ำลายไหลดิ <laughs> เป็นจังได๋มัน
คือสมอวยรวยอยู่แท้
เออ
สุดยอดคือใบอ่อนพี่น้อง
<laughs>
แจ่วเพียขมๆมา
นัวดีขนาดพี่น้อง
จวดๆนำกันพี่น้อง
เด้อพี่น้องเด้อบัดเด้อต้มไปเปื่อยเลยเด้สูตรนี้
แม่เอ๋
สูตรต้มไปเปื่อยเลยแม่นอีหยัง <laughs> ได้
ขมอำลำ
นี่พี่น้องเบิ่งเด้อสูตรนี้ต้มตีนงัวเปื่อยละลายในปาก
ไปดีพี่น้องนะเบิ่งเด้อสิบีให้เบิ่ง
เอาเบิ่ง
บีตัวนั้นก็มาบีตัวนี้อีก
มาเสียมาซอยพี่น้องมาซอยหั่นเป็นอันนั้นมันมาตองเลยแซ่บของแท้เลยมันเนี่ยนี่พี่น้องเด้อพุ่นน่ะเปื่อยละลายในปากเลยพี่น้องเอ้ยเมนูเด็ดเลยพี่น้องได้มานะพี่น้อง จะเอาเรื่องตลกให้ฟังได้มาสี่ตีนเนาะแม่เนาะ1 2 3ตัวนี้เหลือ3พี่น้องได้มา4ตีนเอาอัน <coughs> เผาไฟไปย่างนี้พี่น้องนะครับแต่ให้มันเย็นนะครับกลับมาว่าซั่นพี่น้องจักผู้ใดลอยเอาไปกิน
พี่ค่ะ
<laughs> ได้มา4ขาพี่น้องจักผู้ใดลอยเอาไปกินเนาะอ๋อ
นี่ขาบ่
เจอขโมยพี่น้องเจอขโมยเอาไปกิน
บ่จัก บ่จักมาบอกน้ำเฉยอยู่
พี่น้อง มาได้บัดเนี่ย ยำ ผมก็เลยบอกได้ไหมเฮา กรอบเดียวนั่นนะ
ดึงกันแน่นๆ มันสิเพ่
เมื่อกี้เอาไหมพี่น้องเว้าเรื่อง อันได้มาสี่ขา มีโจรมาลักพี่น้อง เผาไฟไว้อย่างดี กลับมาเอาบ่เห็นเว้ยบ่เห็นอัน ข้างหนึ่ง <laughs> นำหากับยายหลอนอยู่ว่าผู้ใดเอาไป ที่แรกนึกว่ายายหลอนเอาไปต้มหาบ่วะบ่แม่นนะ <laughs> มาเห็นอยู่กลางเดินพี่น้อง แล่นหนี <laughs> เจ้าดำเอาไปกินไหม <laughs> เหลืออยู่3ขาพี่น้อง
บ่ติดตัวเลยสิ
มันมักกันเนาะเพ้อบ่ได้เด้มัน เปื่อยขนาดนี้แม่
ขานี่นะมันสิออกบ่ได้
อย่ามา อย่าอะไรมัน
เลยบ่ตุขาอยู่
เปื่อยเปล่ากินได้ไหมเลย แดดไล่มันนะพี่น้องเอ้ย โอ้ยเปื่อยขนาดนั้นคุณนะ คุณนะ เอ็นมัน
เพราะมันลำขนาดเนาะ เพราะมันลำนี้ครับ
มือลุยเลยพี่น้องเด้อ แดดไล่มันเลยพี่น้อง แดดไล่มันน่ะ
<coughs> ยกขึ้นกัน ก็นี้
นี่พี่น้อง อันนี้เล็บมันได้พี่น้องเด้อ เล็บมัน เล็บงัว
เล็บมือ
เปื่อยของแท้เลย โอ้ ครั้งแรกพี่น้องมากินโอ้แซ่บเด้อ ต้มไปเปื่อยเนี่ย ใช้เวลาต้มอยู่ประมาณ มัน ครึ่งมื้อบ่ เบิดมื้อ
เพราะว่าแล้ว นี่เลย
หมดไปแล้ว
ต้นนี้แล้วก็
นั่น ได้บ่
เปื่อยดี
ยอดมาละเนี่ย พี่น้อง แดดมาพี่น้องเอ้ย
โอ้โห <coughs> จะมากน้ำต้มแล้วพี่น้อง
แดดมากเลยเว้ย แดดมากเลยแม่ แดดอะไรเนี่ย แดดจวงใส่กล่องเลยพี่น้องเอ้ย ถอดแล้ว
ช่องกล้อง แล้วช่องกล้อง
ยิบได้บ่ล่ะยาย เหลือแต่กระดูกตัวพี่น้อง <laughs> มันว่าเนี่ย เอาเอ็นนี่ยายนี่
ตัวนี้ก็เปื่อยดีก็ดอก
เอ็นให้ยายเอ็นให้กินเอ็น
เป็นตะกินอยู่ถ้าเปื่อยเนี่ย
อันนี้ไม่ได้กระดูกไหมหรอ ดูกัน มันจะเหนือมันแม่เอาเหนือมันเดี๋ยว กินไม่ไร แนวเสียบด้วยเนี่ย
อิ่มเลยเนี่ย
ยายกินขาเดียวก็อิ่มพี่น้อง ผมเคยสองขาเลยผม
เอามาดูแล ยังกระดกกระเดียด ยังกระดกกระเดียด ยังกระดกกระเดียด
โอ้ดูนี่พี่น้อง ยายกินหน่อยวะยาย
บ่ขาย
เปื่อยดีพี่น้อง แต่ว่าบ่เปื่อยได้กระดูกกันแล้ว ดู เบิด มา เอาเนี่ย เห็นมัน ได้ เบิดเลยพี่น้อง กระดูกมันมีแต่กระดูกมัน เอ็นมัน ก็แดดมา
อิ่มละ
เยอะมาก เนาะ ทำมันถ่าย แซ่บพี่น้อง ได้ตีนงัวมาพี่น้องสามตีนนะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องผู้ใดเว้าบ่สุภาพเนาะเนาะ เอาก็จังได๋ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel นะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ จะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งให้หลอนเฮ็ดคลิปดีๆนะครับเนาะ ตอนนี้แดดไล่มาเลยพี่น้องนะครับก็ได้ จุแล้วกันเนาะต้มไปเปื่อยมาจุนะใส่กับแจ่วขมโอ้แซ่บของแท้เด้อครับเด้อเป็นเมนูหากินยากคือกันเด้เนาะครับ
แม่น
ได้มาสี่ขาสี่ตีนนะครับ มาเอาไปกินพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนึงเอากะจะได้ขอบคุณพี่น้องนะครับเด้อเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ